สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกครั้งกับ SNKR Today นะครับสำหรับในคลิปวิดีโอนี้เราก็จะมารีวิวรองเท้าบาสเกตบอลที่ออกแบบมาให้กับเซนเตอร์ซูเปอร์สตาร์อย่าง Nikola Jokic กันนะครับผม และรุ่นนี้ก็คือ 361 Degree BIG3 Future ครับผมสำหรับรองเท้าบาสเกตบอลรุ่นนี้จะเป็นยังไงเรามาติดตามกันครับ เอาละก่อนที่เราจะมารีวิวรองเท้าบาสเกตบอลคู่นี้นะครับผมเดี๋ยวจะมาทำความรู้จักกับรองเท้าบาสเกตบอลคู่นี้กันก่อนนะครับผมอาจจะต้องย้อนความไปเมื่อเดือนธันวาคมปี 2023 ที่ผ่านมานะครับ ทาง Nikola Jokic เนี่ยก็เรียกได้ว่าเป็นข่าวใหญ่เลยทีเดียวนะครับ ได้ทำการย้ายค่ายนะครับเซ็นสัญญามากับ 361 Degree นะครับหรือว่าชื่อเดิมจะเป็น One Beyond Degree นะครับส่วนในไทยก็มักจะเรียกกันที่ 361 นะครับผมใครถนัดแบบไหนก็เรียกแบบนั้นได้เลยนะครับ ซึ่ง Nikola Jokic เนี่ยก็ได้อยู่กับไนกี้มาเรียกได้ว่าหลายปีนะครับ ในช่วงที่ผ่านมาเนี่ยก็ได้ MVP รวมถึงได้แชมป์ร่วมกับทาง Denver Nuggets กันด้วยนะครับ แต่ว่าก็ยังไม่มี Signature Shoe ออกมาสักทีนะครับผมทางเจ้าตัวเนี่ยก็ได้ย้ายค่ายมาเป็นที่เรียบร้อยนะครับในช่วงปลายปีที่ผ่านมา แล้วก็ได้สวมใส่รองเท้าบาสเกตบอลคู่หนึ่งนะครับ ซึ่งทาง 361 เนี่ยนะครับผมก็ได้ออกรองเท้ารุ่นพิเศษนะครับ ให้ทาง Nikola Jokic เขาได้ไปสวมใส่ลงแข่งขันใน NBA กันก่อนครับ ก่อนที่จะมี Signature Shoe ของเขาออกมาอย่างแท้จริงนะครับผมรุ่นนี้เนี่ยก็จะเรียกได้ไม่เต็มปากว่าเป็น Signature Shoe ของทาง Nikola Jokic นะครับแต่ว่าก็จะเป็นรองเท้าที่เขาปรับปรุงแล้วก็ออกแบบมาให้ทาง Nikola Jokic เขาใส่ก่อนที่จะมี Signature Shoe นั่นเองนะครับผมแล้วก็รุ่นนี้ก็คือ 361 BIG3 Future นั่นเองนะครับ แล้วก็รุ่นที่ผมถืออยู่ในมือเนี่ยนะครับก็จะเป็นรุ่น Low นะครับ ส่วนของ Nikola Jokic ที่เขาใส่เนี่ยจะเป็นรุ่น High จะเป็นรุ่นหุ้มข้อนะครับ เรามาเริ่มต้นที่ Material and Design นะครับ ก็คือเป็นวัสดุแล้วก็การออกแบบนะครับผมสำหรับใครที่คุ้นเคยกับรองเท้าบาสเกตบอล 361 BIG3 อยู่แล้วนะครับ ดูเว็บแรกนะครับก็อาจจะคล้ายๆกับ 361 BIG3 4.0 Pro นั่นเองนะครับผมเรียกได้ว่าเป็นรองเท้าตระกูล BIG3 นั่นเองนะครับผมมีการปรับปรุงเปลี่ยนแปลงนะครับ ในรุ่นนี้นะครับ Upper เนี่ยจะเรียกได้ว่าค่อนข้างที่จะมีประสิทธิภาพที่แบบวัสดุที่ดูดีกว่า BIG3 ที่ผ่านๆมานะครับ ก็คือ BIG3 Future เนี่ยเขาจะใช้เส้นใยคาร์บอนไฟเบอร์นะครับ ก็จะเป็นเส้นใยที่มีความแข็งแรงนะครับ น้ำหนักเบา เพราะฉะนั้นเนี่ยเราจะเห็นได้ถึงความโปร่งของตัวหน้าผ้าตรงนี้นะครับ มาพร้อมกับเส้นโครงสร้างต่างๆครับ ที่ด้านในเนี่ยก็จะมีการบุไว้นะครับ ด้านนอกก็จะเป็นลักษณะเหมือนฟิวไว้นะครับผมแล้วก็ตรงช่วงตรงกลางเท้าเนี่ยก็จะมีเลข 3 นะครับ ซึ่ง จะดูเป็นข้างนี้นะจะเห็นเลข 3 ได้ชัดเจนกว่านะครับ ก็จะเป็น TPU เลข 3 นะครับ อันนี้ก็จะเป็นเหมือนโครงสร้างต่างๆ ที่อยู่บนตัวรองเท้านะครับ มีการฟิวด้านบนนะครับ มีลวดลายที่สวยงามนะครับ รวมถึงเชื่อมกับระบบเชือกที่ทาง 361 เขาเรียกว่า Morfit นั่นเองนะครับ ก็จะเป็นแถบแบนตรงนี้นะครับ จะเป็นรูร้อยเชือก 3 แถวแรกนะครับ ผมก็จะเชื่อมตรงกลางเท้าก็จะช่วยในเรื่องของการล็อกกระชับอะไรต่างๆนะครับ แล้วก็จะมีเส้นวายต่างๆนะครับ ก็จะเชื่อมกับระบบเชือกเช่นเดียวกันนะครับ ตรงนี้ก็จะช่วยในเรื่องของการโอบกระชับนะครับ เวลาเรามัดเชือกให้แน่นขึ้นตรงนี้นะครับ ก็เป็นประมาณนี้นะครับ แล้วก็ลิ้นรองเท้าเนี่ยเรียกว่าค่อนข้างบางนะครับ แล้วก็มีการบุตรงนี้นะครับ ป้องกันการกดทับเวลาเรามัดเชือกนะครับ แล้วก็ในส่วนของตรงหน้าเท้าตรงลิ้นรองเท้าตรงหลังเท้าตรงนี้นะครับ ก็จะมีผ้าอีกชั้นหนึ่งเข้ามานะครับ ตรงนี้จะไม่ค่อยได้ยืดเท่าไหร่นักนะครับ ใครที่มี รูปเท้าที่มีหลังเท้าสูงเนี่ยอาจจะเจอปัญหาได้นะครับ ผมในเรื่องของ sizing เนี่ยส่วนตัวของผมนะครับ ก็ใส่ตรงไซส์นะครับในที่ 10 US ใส่ได้แบบพอดีพอดีนะครับ ด้านข้างพอดีเลย แล้วก็ตรงช่วงเพดานนะครับ shoe room ตรงแถวบริเวณ toe box เนี่ยก็เรียกได้ว่าค่อนข้างพอดีกับเท้านะครับ ปลายเท้าเหลือนิดหน่อย ก็สามารถใส่ตรงไซส์ได้หากใครที่มีหลังเท้าสูง นิ้วเท้าใหญ่นะครับ ก็อาจจะต้องเพิ่มครึ่งไซส์นะครับผมตรงส้นนะครับก็จะมี heel counter แล้วก็มี heel pull tab มีดีไซน์บุนวมหนาช่วยล็อกกระชับตรงส้นเท้านะครับ support ตรงส้นเท้าแล้วก็เอียงหลบเอ็นร้อยหวายนะครับ ป้องกันการเสียดสีต่างๆนะครับผม ในส่วนของระบบของรุ่นนี้นะครับผมเรียกได้ว่าใช้เทคโนโลยีของทาง 361 อย่างเต็มที่นะครับ จะมีพื้นชั้นกลางนะครับ ก็จะใช้โฟม Quick CQ Tech นะครับ เต็มความยาวเท้าด้านบนนะครับ ที่จะมีความแน่น firm มากกว่านะครับ แล้วก็ตรงบริเวณส้นเนี่ยก็จะใช้โฟม ที่อยู่ในรองเท้าวิ่งระดับท็อปของค่าย 361 นะครับ ก็คือ Quick Frame CQT นั่นเองนะครับผมก็จะมอบในเรื่องของความนุ่มการรองรับแรงกระแทกแล้วก็การตอบสนองนะครับ แล้วก็รุ่นนี้เนี่ยมาพร้อมกับแผ่นคาร์บอนที่เรียกว่า Saw Plate นั่นเองนะครับ ก็จะเป็นแผ่นคาร์บอนแบบเต็มความยาวเท้านะครับ วางตั้งแต่ส้นนะครับ แล้วก็เฉียงลงมานะครับ ตามตรงนี้เลยเราก็จะเห็นได้ชัดเจนว่าวางตรงชิดส้นนะครับ แล้วก็เฉียงลงมาตรงหน้าตรงกลางเท้า แล้วก็หน้าเท้าเนี่ยก็จะเป็นลักษณะแบบซ่อมนะครับ เจ้าแผ่นคาร์บอนไฟเบอร์ก็จะทำหน้าที่เป็น shank plate ในระดับหนึ่งนะครับ ป้องกันการบิดตัวของรองเท้านะครับ แล้วก็ตรงช่วงหน้าเท้าเนี่ยก็จะคอยดามให้คงกับรูปทรงปลายเท้าโค้งไว้นะครับ ก็จะช่วยในเรื่องของการเคลื่อนไหวการเสริมแรงส่งต่างๆนะครับ แล้วก็รอบๆเนี่ยก็จะมีการใช้ TPU เนี่ยคลุมนะครับ ตั้งแต่ตรงส้นเท้านะครับ ตรงมาถึงด้านข้างเท้านะครับผมแล้วก็ด้านในด้วยเช่นกันนะครับ ตรงนี้ก็จะช่วยในเรื่องของการประคองตัวโฟมนะครับ ไม่ให้มีการขยายจนมากเกินไปนะครับทำให้รู้สึกถึงความ นุ่มแน่นนะครับ แล้วก็มี balance ที่ดีอยู่นะครับ แล้วก็ตัวเลข 3 ตรงนี้นะครับ ก็จะยาวลงมานะครับผมตรง sidewall ด้านข้างก็ขึ้นมานิดนึงนะครับ ก็จะช่วยในเรื่องของการประคองเท้าให้อยู่บน footbed นะครับ แล้วก็ตรงช่วง detail เล็ก ๆ ตรงนี้นะครับ ตรงหน้าเท้าเนี่ยก็จะมีการทำเป็นฟันปลามาให้นะครับ ก็จะช่วยในเรื่องของการงอเท้าของด้านนอกตรงนี้นะครับ แล้วก็ด้านในเนี่ยก็จะมีการใช้พื้นยางชั้นนอกนะครับ เสริมขึ้นมาตรงนี้นะครับผมสำหรับพื้นชั้นนอกเนี่ยก็จะเป็นพื้นยาง rubber anti-slip นะครับ มาพร้อมกับลวดลายที่แตกต่างกันนะครับ โดยเราจะเห็นได้ชัดว่าตรงช่วงหน้าเท้าเนี่ยจะมีการแบ่งโซนด้วยเลข 3 นะครับผม ตรงนี้นะครับก็จะเป็นลวดลายเส้นๆนะครับ พร้อมกับจุดวงกลมนะครับ มีการวางเรียงกันคล้ายๆกับ herringbone นะครับผมตั้งแต่ช่วงปลายเท้าด้านนอกนะครับ จนมาถึงด้านข้างเท้าด้านนอก แล้วก็ยาวจนไปถึงตรงกลางเท้าด้านในตรงนี้นะครับ แล้วก็ตรงส้นเนี่ยก็จะมีอีกเส้นหนึ่งนะครับ ที่เป็นแบบเส้นโค้งๆเช่นเดียวกันนะครับ ไม่ว่าจะเป็นตรงส้นข้างเท้าด้านนอกตรงนี้นะครับผมแล้วก็ตรงช่วงหน้าเท้าตรงนี้นะครับ ก็จะช่วยในเรื่องของการยึดเกาะแล้วก็การเคลื่อนไหวในทิศทางต่างๆนะครับ ตัวพื้นยางเนี่ยก็จะมาเป็นแบบโปร่งแสงนะครับผม translucent นะครับผมแล้วก็มีการใช้ glitter สีทองนะครับ มาผสมในตัวยางวัสดุต่างๆ เรียกได้ว่ามีความสวยงามค่อนข้างที่จะแตกต่างจากรองเท้าบาสเกตบอลอื่นๆ ถือว่าน่าสนใจนะครับ แล้วก็ด้านตรงนิ้วก้อยตรงนี้ก็จะมีoutrigger มาให้นะครับ จะช่วยในเรื่องของความ balance การเคลื่อนไหวทางด้านข้างนะครับ การยึดเกาะอะไรต่างๆ ไม่ให้ข้อเท้าพลิกหรือว่าอะไรเงี้ยครับ สามารถยืนได้เต็มเท้านะครับ ตรงกลางเท้าเราจะเห็นได้เลยว่าค่อนข้างที่จะกว้างนะครับ ผมก็ สำหรับคู่นี้ก็อย่างที่บอกไปนะครับ สวมใส่ได้อย่างตรงไซส์นะครับผมเอาละมาในเรื่องของ traction นะครับสำหรับ traction ของรุ่นนี้นะครับ ก็เรียกได้ว่าตัวยางเนี่ยจะมีวัสดุที่ค่อนข้างนุ่มนะครับ ค่อนข้างเหนียว สามารถใช้นิ้วขยับตัว ดอกยางได้นะครับ ก็ถือว่ามีความเหนียวมีความยืดหยุ่นในระดับหนึ่งนะครับ ให้การยึดเกาะที่ดีนะครับ แต่ว่าค่อนข้างที่จะแพ้ฝุ่นนะครับ หากสนามไหนที่มีฝุ่นเยอะๆเนี่ยอาจจะต้องปาดเยอะหน่อยแล้วก็ต้องปาด แรงๆด้วยนะครับ ต้องปาดบ่อยพอสมควรเลย แต่ว่าถ้าไปเจอสนามที่ ฝุ่นน้อยๆนะครับ ก็ยึดเกาะได้ดีเลยทีเดียวนะครับ การเคลื่อนไหวต่างๆนะครับ การหมุนการ turn ก็การเบรกอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ให้การยึดเกาะที่ดีนะครับ ไม่มีลื่นไถลนะครับ ผมก็ถือว่า traction เนี่ยทำมาได้ดีนะครับ ถูกใจเลยทีเดียวนะครับ ผมเอาละมาต่อกันที่ cushion นะครับสำหรับ cushion นะครับโดยระบบของตัวโฟมนะครับ Quick CQ Tech กับ Quick Frame CQT นะครับก็จะช่วยในเรื่องของความนุ่มแน่นนะครับ ส่วนตัวไม่ได้รู้สึกถึงความนุ่มยวบอะไรขนาดนั้นนะครับ เวลาสวมใส่แล้วจะรู้สึกถึงความแน่นนะครับ แล้วก็ตรงส้นเท้าเนี่ยจะชัดเจนในเรื่องของ plate ที่ใกล้ส้นเท้านะครับ แล้วก็ตรงส้นเท้าด้านล่างที่เป็นโฟม Quick Frame CQT เนี่ยก็จะช่วยในเรื่องของความนุ่มนะครับ แต่ทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยถูกคลุมไปด้วย TPU นะครับ ก็จะทำให้รู้สึกถึงความแน่น firm มากกว่านะครับ การตอบสนองทำได้ไวนะครับผมการรองรับแรงกระแทกก็ถือว่าค่อนข้างโอเคนะครับ แล้วก็รองเท้ารุ่นนี้เนี่ยจะมี drop อยู่ที่ 5มิลลิเมตรตรงช่วงหน้าเท้าเขาบอกว่าจะสูง 16มิลลิเมตรนะครับ ตรงส้นเท้าจะสูง 21มิลลิเมตรก็จะมีความเฉียงลงไปด้านหน้านิดนึงนะครับ แล้วก็ด้วยปลายเท้าโค้ง พร้อมกับ sole plate ที่มีการดามตรงพื้นชั้นกลางเอาไว้นะครับ ก็จะทำให้เวลาเราวิ่งเนี่ยค่อนข้างที่จะแบบไปข้างหน้าได้ง่ายนะครับ สนุกเลย เพราะว่าเวลาเรากดหน้าเท้าลงตรงนี้นะครับ เจ้าองศาความโค้งของปลายเท้าเนี่ยจะทำงานคล้ายกับรองเท้าวิ่งนะครับ ก็คือไปข้างหน้าได้อย่างง่ายดายนะครับ แต่ว่าการเคลื่อนไหวด้านข้างเนี่ยก็ถือว่ายังทำได้ดีเพราะว่ามี outrigger ตรงนี้มาให้นะครับ เพราะฉะนั้นใครที่ชอบวิ่งนะครับ แล้วก็ไปข้างหน้าอย่างรวดเร็วอย่างเงี้ยก็ไม่ต้องกังวลนะครับ สามารถเคลื่อนไหวทางด้านข้างแล้วก็มี balance ที่ดีอยู่นะครับผมและเจ้า sole plate อันนี้เองนะครับ ก็จะช่วยในเรื่องของการเสริมแรงพุ่งไปข้างหน้านะครับ จังหวะที่เรางอเนี่ยด้วยความที่ความแข็งแรงของ sole plate นะครับ ก็หักงอได้ค่อนข้างยากนะครับ เวลาเรางอแล้วก็การปล่อยเนี่ย เพราะฉะนั้นการดีดของตัวแผ่นเนี่ยถือว่ามีแรงส่งที่แบบชัดเจนนะครับ เวลาเรา drive หรือว่าเรากระโดดขึ้นไปเนี่ยจะรู้สึกถึง แรงส่งจากแผ่นแล้วก็ตัวโฟมค่อนข้างดีเลยนะครับ ก็เรียกได้ว่าเป็น cushion ที่ เหมาะสำหรับสายได้สายลุยนะครับ แล้วก็ใครที่มีอยากได้รองเท้า support ดีๆ รุ่นนี้ก็ถือว่าโอเคอยู่นะครับ ต่อมาที่ล็อกดาวน์นะครับสำหรับล็อกดาวน์ของ upper รุ่นนี้เนี่ยก็ถือว่าให้ความแข็งแรงได้ดีนะครับ เจ้า upper นี้นะครับผมก็มาพร้อมกับเส้นโครงสร้างต่างๆ อย่างที่กล่าวไปก่อนหน้านี้นะครับ เรียกได้ว่าล็อกกระชับได้ดีนะครับ ตรงส้นเนี่ยคือล็อกดีมาก เพราะว่ามีการบุนวมด้านในนะครับ ค่อนข้างหนา มีการเอียงหลบเอ็นร้อยหวาย ไม่มีการเสียดสีอะไรต่างๆนะครับสำหรับคู่นี้จะเป็นรูปแบบ low ก็ให้ความคล่องตัวนะครับลิ้นรองเท้าค่อนข้างบางนะครับผมการมัดเชือกให้แน่นเนี่ยก็ไม่ได้เจอการบีบรัดหรือกดทับอะไรมากนะครับ การล็อกกระชับกับระบบ Morphit เนี่ยก็ถือว่ากระชับเท้าได้ดีนะครับ ให้ความคล่องตัวนะครับ upper เส้นใยคาร์บอนไฟเบอร์มีความแข็งแรงนะครับ สามารถยกน้ำหนักทั้งรองเท้าขึ้นมาแล้วก็เคลื่อนไหวได้อย่างคล่องตัวนะครับ ไม่รู้สึกว่าตัวพื้นชั้นกลางเนี่ยจะถ่วงเท้าหรือว่าจะถ่วงน้ำหนักนะครับ หรือว่าจะให้ความรู้สึกแยกกันนะครับ ทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยก็จะเป็นอันหนึ่งอันเดียวกัน การเคลื่อนไหวอะไรต่างๆ ก็ถือว่าทำได้ดีนะครับผมก็จะมีข้อติอย่างเดียวสำหรับผมก็คือช่วงปลายเท้าเนี่ยจะรู้สึกว่าพื้นที่ด้านในจะไม่ค่อยสูงมากนะครับ จะมีการกดนิ้วเท้าสักนิดหนึ่งหากใครที่แบบรู้สึกจะต้องงอเท้าหรืออะไรมากเนี่ยอาจจะต้องลองดูในเรื่องของถุงเท้านะครับ อาจปรับถุงเท้าให้บางลงสักนิดนึง หรือว่าใส่ชั้นเดียวอะไรอย่างเงี้ยนะครับ อันนี้ก็ขึ้นอยู่กับรูปเท้าของแต่ละคนนะครับ ในเรื่องของน้ำหนักก็ถือว่าเป็นน้ำหนักรองเท้าบาสที่ค่อนข้างที่จะโอเคนะครับสำหรับในรุ่น high เนี่ยหลายๆคนเท่าที่ผมดูรีวิวก็เขาบอกว่าอาจจะมีน้ำหนักค่อนข้างเยอะนะครับ แต่รุ่นนี้ถือว่าทำน้ำหนักมาได้ในระดับที่แบบว่ารับได้นะครับผม จุดที่ผมชอบมากที่สุดก็คือการ drive ไปข้างหน้านะครับ มีการเสริมแรงส่ง มีการ support ที่ดีนะครับผมแล้วก็จุดที่ผมรู้สึกว่ารองเท้าคู่นี้อาจจะไม่เข้ากับผมมากสักเท่าไหร่นักนะเพราะว่าผมจะเป็นสไตล์จิกเท้า เวลาเบรกจิกเท้าแล้วก็ค่อย jump shoot นะครับสำหรับรุ่นนี้เนี่ยการงอเท้าเนี่ยถือว่าทำได้ปกติ แต่ว่าเมื่อมี sole plate ที่อยู่หน้าเท้าตรงนี้นะครับ เวลาเราจิกเท้าที่แบบเราต้องงอจริงๆเนี่ยจังหวะที่ค้างจังหวะที่เรา shoot นะครับ เจ้า sole plate เนี่ยมันพยายามจะคืนตัวนะครับทำให้เราแบบต้องเด้งไปข้างหน้าทำให้รู้สึกว่าเวลาเราหยุดจิกเท้ายิงเนี่ยอาจจะต้องปรับจังหวะใหม่เพื่อให้คุ้นเคยกับตัวรองเท้าสักนิดหนึ่งนะครับ ตรงนี้ก็ถือว่าเป็นจุดสังเกตที่น่าสนใจนะครับ หากใครที่แบบเป็นสไตล์ลงปลายเท้า แต่ถ้าใครที่อยากได้รองเท้าที่วิ่งสนุกเนี่ยก็เรียกได้ว่าคู่นี้ตอบโจทย์นะครับ เพราะว่าจะช่วยเสริมแรงส่งในขณะที่เราวิ่งในขณะที่เราเคลื่อนไหวไปข้างหน้าได้ด้วยนะครับผมโดยรวมนะครับถือว่า 361 BIG3 Future เนี่ยก็น่าสนใจนะครับกับรองเท้าบาสเกตบอลคู่นี้นะครับ โดยเฉพาะคู่สีนี้นะครับมิโรนะครับผมจะมาในโทนสีขาว off-white หรือว่าสีครีมนั่นเองนะครับ ทั้งรองเท้าสวยงามนะครับแบบ clean clean เลย แล้วก็อย่างที่ผมบอกไปพื้นชั้นนอกเนี่ยจะเป็นแบบโปร่งแสง แล้วก็มีการใช้glitter สีทองผสมอยู่ข้างในนะครับ ก็จะทำให้ดูเป็นสีครีมครีมนะครับ มีความสวยงามเลยทีเดียวนะครับผมถือว่าเป็นรองเท้าบาสที่มีดีไซน์ที่สวยงามน่าสนใจนะครับ แล้วก็มีเสน่ห์อัดแน่นไปด้วยเทคโนโลยีต่างๆนะครับสำหรับคู่นี้นะครับผมในช่วงวันที่ 24 มีนาคมถึง 27 มีนาคมเนี่ยทางแบรนด์ 361 นะครับ ที่เป็น Official Store บน Lazada นะครับเขาก็จัดโปรโมชั่นนะครับ แจกส่วนลดนะครับ 3,466 บาทนะครับผม ใครที่สนใจก็สามารถเข้าไปกดแล้วก็ไปใช้คูปองโบนัสต่างๆของ Lazada นะครับ ราคาต่ำสุดจะอยู่ที่ 3,900 xx นะครับผมก็เป็นราคาที่เรียกว่าคุ้มค่ามากๆสำหรับรองเท้าบาสเกตบอลที่อัดแน่นไปด้วยเทคโนโลยี แล้วก็มีประสิทธิภาพดีๆ คู่นี้นะครับผมโอเค ใครที่สนใจนะครับก็สามารถคลิกลิงก์ที่อยู่ใต้ description เนี่ยไปกดรับคูปองแล้วก็กดซื้อกันได้เลยนะครับผมก่อนจะจากกันนะครับสำหรับรองเท้ารุ่นนี้นะครับผมส่วนตัวก็มองว่าเหมาะสำหรับทุกตำแหน่งนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเกมรุกหรือเกมรับผู้เล่นตัวใหญ่ ผู้เล่นตัวเล็กที่วิ่งเยอะๆนะครับผมแต่ว่าใครที่อยากได้รองเท้าที่มันแบบว่างอง่าย ๆ ไม่ต้องมีแผ่นคาร์บอนหรือแผ่นอะไรมาคอยดามเท้าเนี่ยก็อาจจะต้องมองข้ามรุ่นนี้ไปนะครับ แต่ถ้าใครที่ไม่ติดในส่วนนี้นะครับ อยากได้รองเท้า support ดีๆ แรงส่งเยอะๆ แล้วก็ดีไซน์สวยๆ ราคาคุ้มค่าในช่วงนี้นะครับผมก็ 361 BIG3 Future คู่นี้ตอบโจทย์แน่นอนครับผม คลิปวิดีโอรีวิวก็น่าจะเป็นประมาณนี้นะครับ ก็ใครที่มีคำถามอะไรก็มาพูดคุยคอมเมนต์ใต้คลิปวิดีโอกันได้นะครับ เดี๋ยวผมจะเข้ามาตอบคำถามเรื่อยๆนะครับผมหากใครที่เข้ามาดูแล้วถูกใจนะครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กันให้ด้วย แล้วก็อย่าลืมกดติดตาม กดกระดิ่งจะได้ไม่พลาดคลิปวิดีโอใหม่ๆจากทาง SNKR TODAY ครับผมสำหรับคลิปวิดีโอนี้ลากันไปก่อนแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ